สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกับคุณครูบิ่มอีกแล้วนะคะ ใน อี พี ที่สามแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมาสอนในวิชาเดิมค่ะ นั่นก็คือการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ในหน่วย อี พี นี้นะคะ นั่นก็คืออะไร มา หนูดูแลของใช้ค่ะลูก เด็กๆคะอย่าลืมนะคะของใช้ของเรานะคะ เราต้องหมั่นดูแลให้เขาอยู่กับเราได้นานๆเพื่อยืดอายุการใช้งานของเขานะคะ ดังนั้นเป้าหมายการเรียนรู้ของหน่วยนี้คืออะไรบ้างนะคะ หนึ่งก็คือสามารถบอกวิธีการดูแลอุปกรณ์นะคะ กระเป๋านะคะ แล้วก็รองเท้าของเด็กๆได้ด้วยตนเองนะคะ สอง สามารถฝึกดูแลอุปกรณ์ การเรียนกระเป๋าและรองเท้าได้อย่างถูกต้อง หนึ่ง ก็คือต้องมีความขยันหมั่นเพียรเป็นอันดับแรกเลยเนี่ยห้ามลืมเลยข้อนี้ ถ้าเด็กๆจบจากหน่วยนี้แล้วนะคะ เด็กๆฟังครูบิ่มอธิบายเสร็จแล้วเด็กๆจะโอ้โห เป็นคนขยันขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็สามารถดูแลของใช้ได้ด้วยตนเอง เอาละเราไปกันดีกว่าค่ะ เราควรดูแลของใช้ได้อย่างไรบ้างเนาะ ของใช้คืออะไร ของใช้ก็คือสิ่งของต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ หนึ่ง ของใช้ส่วนตัวนะคะแทนแทนแทนมีอะไรบ้าง มีหมวก มีกระเป๋ารองเท้า อะไรก็ตามที่เราใช้ส่วนตัวนะคะ ต่อไปของใช้ส่วนรวม ใช้ร่วมกับผู้อื่นภายในบ้านค่ะ หรือกับบุคคลอื่นค่ะ ดังนั้นหลักการดูแลของใช้ง่ายๆเลยค่ะ สำรวจของใช้และแยกประเภทค่ะ อันดับต่อไปทำความสะอาดตามวิธีที่เหมาะสมของแต่ละประเภท และอันดับสุดท้ายอย่าลืมนะคะ จัดเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ การดูแลและการจัดเก็บอุปกรณ์การเรียน อันนี้เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวสำหรับเด็กๆมากที่สุดเลย หนึ่ง เราต้องแยกประเภทอุปกรณ์การเรียนให้ถูกต้องนะคะ มีอะไรบ้างคะ เครื่องเขียนค่ะ ดินสอค่ะ สมุดค่ะ และหนังสือนะคะ โทษทีนะคะ เดี๋ยวครูบิ่มขออนุญาต อ่า ชัวร์อ่า เหมือนเดิมแล้วนะคะ แยกอุปแพทย์ อ่ะ โทษทีค่ะ แยกประเภทอุปกรณ์การเรียนนะคะ โอลิ้นรัวค่ะ หลาย อี พี เหลือเกิน เอาละค่ะ ต่อไปเมื่อแยกประเภทเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการจัดเก็บค่ะ เราต้องจัดเก็บดังภาพนะคะ ให้มีความเรียบร้อยสวยงาม หนังสือก็เรียงให้เป็นสันนะคะ เรียงจากเล่มเล็กไปหาเล่มใหญ่นะคะ ฉากกั้นหนังสือต้องมีนะเด็กๆ ไม่งั้นหนังสือล้มนะคะ ที่หนังสือตั้งได้เพราะมีฉากกั้นนะคะ สามารถหาซื้อได้นะคะ ตามร้านอุปกรณ์ทั่วไปนะคะ สันพิทยาของเราก็มีนะคะลูก ต่อไปค่ะ สองจุดหนึ่ง นะคะ การจัดเก็บโต๊ะเขียนหนังสือมีอะไรบ้าง อ่ะ ครูบิ่มขออนุญาตออก เอียงซ้ายนิดนึงนะคะ เรียงลำดับหนังสือหรือสมุดจากเล่มเล็กไปหาเล่มใหญ่ เห็นไหมคะ เก็บเครื่องเขียนไว้ในภาชนะที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ ก่อนนอนทุกคืนเราควรทำอะไรคะเด็กๆ ทันทันทัน ด้านบนสุดนะคะ เป็นอะไรคะ ตารางเรียนค่ะเด็กๆ เราจะต้องจัดอุปกรณ์การเรียนทุกๆอย่างเลยและหนังสือนะคะ ให้ตรงกับตารางเรียนของในแต่ละวันนะคะ จัดเก็บกระเป๋านะคะ ให้เรียบร้อย เรียงสมุดตามตารางเรียนอย่างที่ครูบิ๋มเคยบอกนะคะ ใส่เครื่องเขียนและกล่องดินสอให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ต่อไปการดูแลกระเป๋าและรองเท้าค่ะ วัสดุของกระเป๋านั้น ต้องดูให้ดีนะคะ หนังก็ดูแลอีกแบบหนึ่งค่ะ ผ้าก็ดูแลแบบหนึ่ง รองเท้าก็เช่นเดียวกันนะคะลูก เราจะบอกว่าครูคะกระเป๋าผ้าค่ะ แต่เอาน้ำยาขัดหนังไปขัดไม่ได้ลูก อะไรที่เป็นหนังเราต้องใช้ให้ถูกประเภทของเขานะคะ ในการดูแลรักษานะคะ น้ำยาขัดหนังก็ต้องใช้ขัดหนังค่ะลูก แต่ถ้ารองเท้าเป็นหนังเราต้องใช้น้ำยาขัดหนังได้ค่ะ กระเป๋าเป็นหนังใช้น้ำยาขัดหนังก็ได้อีกเช่นเดียวกัน แต่ถ้ารองเท้าเป็นรองเท้าผ้าใบแล้วเปื้อน เราเอาน้ำยาขัดหนังไปขัด มันจะใช้ไม่ถูกประเภทดังนั้น การทำความสะอาดมันก็จะไม่สะอาดเท่าที่ควรนะคะ เห็นไหม หนังวัสดุของมันคืออะไร ทนทานกันน้ำได้ อ่ารองเท้า ผ้าใบ อ่า ระบายอากาศได้ดี มีความอ่อนนุ่ม อันนี้คือวัสดุของเขา หนึ่ง การดูแลขั้นตอนแรก เอาของออกจากกระเป๋าให้หมดก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วเคาะฝุ่นออกจากกระเป๋านะคะ หลังจากนั้นเช็คในกระเป๋าดูว่ามีของอะไรเหลือหรือไม่ อันดับอันดับที่สามต่อไปนะคะ เช็ดกระเป๋าด้วยผ้าชุบน้ำแล้วบิดให้หมาดนะคะ เอาวันนี้คือวิธีการดูแลแบบง่ายๆเลย หรือจะใช้น้ำยานะคะสำหรับขัดหนังก็ได้นะคะ ขัดไปที่กระเป๋าหนังได้เลยนะคะ ผึ่งให้แห้งและอันดับสุดท้ายนำอุปกรณ์เก็บเข้าที่เดิม เอาละค่ะ การดูแลกระเป๋าผ้าบ้าง เมื่อกี้กระเป๋าหนังใช่ไหมคะเด็กๆ ทีนี้เป็นกระเป๋าผ้าบ้างค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนแรกเอาของออกจากกระเป๋านะคะ เคาะฝุ่นออกนะคะ แช่กระเป๋าในน้ำสะอาด ว้าว วันนี้แช่ได้เลยนะ ไม่เหมือนกระเป๋าหนังเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ ผ้าค่ะ แช่ได้ค่ะลูก แช่ได้นะในน้ำสะอาดนะคะ หลังจากนั้นนะคะนำผงซักฟอกค่ะ แล้วใช้มือขยี้หรือแปรงขัดเบาๆนะคะ จากนั้นเอาไปตากให้แห้งค่ะ และเหมือนเดิมค่ะ จัดเก็บอุปกรณ์เข้าที่เดิมค่ะ ต่อไปรองเท้าบ้างนะคะ อันดับแรกเป็นรองเท้าหนังมีอะไรบ้างค่ะ ขั้นตอนแรกปัดฝุ่นออกจากรองเท้าค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ผึ่งลมให้แห้งค่ะ เพราะว่าเหงื่อในรองเท้าของเรานั้นจะสะสมเชื้อแบคทีเรียนะคะทำให้ส่งกลิ่นเหม็นได้นะคะ ต่อไปขัดรองเท้านะคะ ด้วยแปรงขัดรองเท้าและน้ำยาขัดรองเท้า และหลังจากนั้นวางไว้สักครู่ค่ะ จัดขัดรองเท้าให้ขึ้นเงาด้วยผ้าแห้งนะคะ แล้วนำรองเท้าไปเก็บไว้ที่ชั้นวางรองเท้าเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปเป็นรองเท้าที่เป็นผ้าบ้างนะคะ ผ้าใบนะคะเคาะฝุ่นออกค่ะ ถอดเชือกนะคะ เอารองเท้าไปแช่ในน้ำสะอาดค่ะ แล้วแช่ใส่ผงซักฟอกอีกทีนึงแล้วใช้แปรงขัดเบาๆนะคะ หลังจากนั้นล้างล้างรองเท้าด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง แล้วเอาไปตากให้แห้ง แล้วนำไปเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยเหมือนกัน เป็นยังไงบ้างคะ ยากไหมคะสำหรับการดูแลทั้งผ้าแล้วก็ทั้งหนังไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อันนี้เด็กๆสามารถทำได้เองเลยนะคะ แค่สอบถามวัสดุอุปกรณ์จากคุณพ่อคุณแม่ว่ามีครบไหม ต่อไปลักษณะของใช้ที่ได้รับการดูแล ถ้าได้รับการดูแลบ่อยๆ จะเป็นไงคะ หนึ่ง สภาพดีเสมอค่ะ ไม่ต้องซื้อใหม่เนาะ มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน น่าหยิบไปใช้มากๆเลยสะอาด และไม่เป็นที่สะสมของเชื้อโรคด้วยอันนี้สำคัญนะคะสำหรับในยุคนี้ช่วงนี้อ่ะที่เชื้อโรคมีเยอะแยะมากมายจนเราไม่รู้ว่ามันมีเชื้อโรคอะไรบ้างค่ะเด็กๆ ประโยชน์จากการดูแลของใช้มีอะไรบ้าง เพื่อฝึกทักษะนะคะในการทำงานค่ะให้เด็กๆมีความเป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นและรู้จักขั้นตอนการทำงานมากยิ่งขึ้นว่าอันไหนควรทำก่อนและทำหลังนะคะสองประหยัดค่าใช้จ่ายของคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องซื้อของใหม่ สาม ใช้อุปกรณ์ในการดูแลของใช้ได้อย่างถูกต้อง และอันสุดท้ายเดี๋ยวครูบิมหลบก่อนนะคะฟับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ไม่ต้องเสียอกเสียใจและเสียดายนะ อย่าลืมนะคะ คุณครูไม่ได้มีกิจกรรมอะไรทำแต่คุณครูอยากให้เด็กๆนั้นหมั่นฝึกทบทวนความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการดูแลของใช้นะคะ โดยการเข้าไปที่ตรงไหนคะ ตอนนี้คุณครูบิ๋มมีช่องนะคะ ให้เด็กๆคอยติดตามแล้วนะคะ บี ไอ เอ็ม นะคะ หรือช่องบิ๋มนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆกด subscribe ไว้เลยนะคะ เด็กๆกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ และติดตามครูบิ๋มเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และการเพิ่มเติมความรู้ให้กับเด็กๆ คือความสุขของคุณครูนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้อ่ะครูหัวครูเริ่มหายแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ที่สี่นะคะ ครูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น คอยติดตามอย่าลืมกด subscribe นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ